ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักนะครับทุกๆท่านเนาะนะครับ อายุกับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้นะครับแอดมีนะครับแนวทางนะครับเลขนะครับที่ได้มา เอ่อนำเสนอนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับใส่เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่ เอ่อสิบหกนะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับซึ่ง อ่าตัวเลขนี้นะครับแอดได้มาจากเอ่อน้องนะครับที่เอ่อทำงานนะครับอยู่เอ่อหมองเดียวกับแอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นเลขนะครับมีที่มาที่ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับมีที่มาที่ไปนะครับว่า อ่าเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับแต่ว่างวดก่อน เออแอดจำได้นะครับว่างวดก่อนบ่เข้านะครับมางวดเมื่อกี้แอดผัดลืม นะครับแอดผัดลืมถามน้องเพิ่นนะครับว่าเพิ่นได้เลขตัวใดนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับอืมฉะนั้นก็มางวดนี้นะครับบ่พลาดเนาะ นะครับน้องเพิ่นว่าบอกอยู่นะครับแต่ว่า อันแอดบ่ได้ยินนะครับก็เลย สับสนจักหน่อยหนึงนะครับก็เลย เอ่อบ่ได้มานำเสนอนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับ อ่ามางวดนี้นะครับแอดมื้อนี้ก็แต่งโตวนะครับมาเอ่อไปมาม่างนะครับมา <laughs> รื้อถอนนะครับไอ เอ่ออิหยังก็มองศูนย์ ศูนย์พัก พักคอยบอกครับอืมที่ว่าไอ้โควิดเมื่อกี้นะครับตอนนี้นะครับก็ อ่าซาซาลงแล้วเนาะนะครับก็เลยไปถอนนะครับรื้อถอนออกนะครับก็แต่งตัวบ่ อ่าสุภาพปานไหนนะครับก็ต้องกราบขออภัยเนาะนะครับอืมกับบ่ว่ากันเนาะเอ่ออย่ามาเบิ่งคนเบิ่งอิหยังหรอกครับท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขของแอดที่นำเสนอ อ่ามื้อนี้ดีกว่านะครับว่าอ่าซีเมนต์ตัวไหนเนาะนะครับก็เดี๋ยว เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับว่า อ่าเป็นเลขตัวไหนนะครับ นะครับก่อนที่สิไปเบิ่งเลขนะครับ เอ่อฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับฝากให้กำลังแห้งเอิกแห้งใจกับแอดน้ำแน่นะครับอืมท่านใดที่ เข้ามาแล้วนะครับยังบ่ทันได้ติดตามนะครับก็กดติดตามให้แอดน้ำแน่เด้อนะครับอืมเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขนะครับเอาว่าวหลายมันสิยาวเนาะนะครับเนาะ อ่าตกใจว่าครับท่านผู้ชมเห็นตัวเลข <laughs> เอ้ยถ้ามันมาตัวนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อแอดไปเอาอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนนะครับบ้านให้ใหญ่แอดใด เอ่อสาม สามเจ็ดห้าเอ่อสามห้าเจ็ดหรือสามเจ็ด เจ็ดห้านี่แหละครับ ตัวนี้แหละครับท่านผู้ชมนะครับตกใจว่างวดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยถ้ามันออกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ละดอง
นะครับก็เป็นเลขนะครับที่แอดแนมเห็นก็โอ้ยยังยังเป็นตาเสียดายหลายนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เอ่อห้าเจ็ดสาม นะครับ โอ้ถ้ามันออกมางวดเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเอาตัวนี้ออกมานี่ <laughs> จะแม่นคักแม่นแน่เนาะครับแต่ว่ามันกลับมาผิดสังเกตอีกนะครับว่า เลขตัวนี้นะครับมีที่มาที่ไปนะครับแอดบอ เอ่อต้องกราบขออภัยนะครับที่ ขออนุญาตบ่เอ่ยนะครับว่าแอดได้มาได้ใสเนาะ เอ่อเพราะว่าแอดก็เป็นคนหาแนวทางนะครับก็สรรหาไปเรื่อยนะครับแต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่ วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดมีหน้าที่นำเสนอ นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปใส่เป็นแนวทางนะครับแต่ว่าบอกตรงๆว่าเลขตรงนี้นะครับ มีที่มาที่ไป นะครับท่านผู้ชมมีที่มาที่ไปนะครับสามงวดเอ่อเมื่อกี้นะครับออกสามเจ็ดสิมาให้อีหยังมาเจ็ดสามอีกนะครับมันก็เป็นเป็นตาสังเกตอยู่นะครับท่านผู้ชมจำได้ว่าไอ้เลขสามแปดแปดสามอ่ะ ตอนแรกออกแปดสาม งวดรุ่นมาออก สามแปดนะครับ อืม ก็น่าน่าคิดอยู่นะครับซับขาหลอกบอ นะครับท่านผู้ชม ซับขาหลอกบอนะครับอืม นะครับเป็นงวดเมื่อกี้นะครับ ที่แอดเรียนเบื้องต้นนะครับว่าแอดลืมไปถามน้องเพิ่น นะครับเพราะว่าแอดงวดเมื่อกี้แอดก็ออกพื้นที่หลายแน่นะครับออกไปข้างนอกหลายแน่ นะครับบ่ค่อยได้อยู่ข้างในเนาะ นะครับก็เลยลืมนะครับเพราะว่า ลืมถามน้องที่เพิ่นได้มานะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นบอกแล้วนะครับที่ไหนได้เพิ่นว่าโอ้ผมบอกแล้วพี่เลขสามเจ็ดว่าสั้น โอ้เงืดหลาย นะครับก็เลยมางวดนี้นะครับ เพิ่นให้มานะครับห้าเจ็ดสามนะครับ ก็ ตัดเลนน้ำแน่นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าสามตัวนี่แอดเบิ่งแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับ เลขสีเข่าสามตัวเนาะ นะครับห้าเจ็ดสามก็เป็นเออนะครับท่านผู้ชมนี่เลขห้าเจ็ดเมื่อคืนนะครับที่แอดไป ขอกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับได้ได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ ห้าเจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมเนาะเออมันก็มาตรงกันเนาะนะครับได้ ห้าเจ็ดสามนะครับและเลขล่างนะครับเออเลขสองตัวนะครับบ่แม่นเลขล่างเนาะหลายท่านก็สิคอมเมนต์มาถามว่าเออ หนึ่งเก้านี่ ได้ถึงเลขบนหรือเลขล่างแอดนะครับอืมแอดก็เรียนตรงๆนะครับว่าตามภาษานะครับ เซียนเฮานะครับบ่ให้เจ็บโตนะครับก็ให้การไหวทั้งบนทั้งล่างนะครับก็เลขแค่ สองหางเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าไอ้ตัวเลขสามตัวนี่ก็สิตัดเลขก็สิได้หลายหางเติบไป นะครับแต่ท่านใดงบหน่อยก็เอาเอาเอาตามหน่อยนะครับลองเสียงเบิ่งนะครับอืมเสื้อแอดเบิ่งอืม <laughs> นะครับบ่แอดบ่ได้เว้าให้เสื้อนะครับอืมใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณนะครับเพราะว่ามันเข้ามาเกือบสุงวดไหม นะครับก็เลย เอ่อเอามานะครับแบ่งปันกับท่านผู้ชมเนาะนะครับลองลองเบิ่งนะครับงวดนี้เนาะนักใดนักนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ลองเบิ่งนะครับเพื่อมันสิมานะครับเพราะว่าเอ่อแอดก็พยายามนะครับสรรหาแนวทางนะครับที่มัน เอ่อ สิเข่าอะไหมนะครับมันก็เขาแน่พิษแน่ก็เรื่องปกติเนาะก็อย่าฝ่าวด่าแอดเนาะ <laughs> นะครับท่านผู้ชม ก็ยังได้มาเลขตัวนี้แล้วนะครับก็ยังเหลืออีกหลายๆสำนักนะครับที่แอดยังบ่ได้ ยังบ่ทันได้ออกไปตามเนาะนะครับ มื้ออื่นวันเสาร์ว่าสิไปหาท่านกุมารก็บ่ว่างเนาะ พี่น้องพาไปทั้งขอนแก่นนะครับ ทั้งอำเภอเอ่ออำเภอบานแหดพุ่นแหละ นะครับครับกับบ่เว้านอกเรื่องนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเอาเป็นว่าแอดนำเสนอ เลขตัวนี้นะครับมีที่มานะครับ อาจจะเป็นเลข วงในซะด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับอืม ก็ฟังหูเบิ่งแล้วก็ เบิ่งแล้วฟังแล้วก็ ใส่ดุลพินิจของท่านนะครับอยาก เพราะว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะนะครับ สองหางนี่แหละครับท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานเด้อนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ